สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 24 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 1 กับ 4 90 91 92 94 95 96 97 20 21 24 26 27 29 926 142 192 249 จับคู่ก็ 9119 9229 9449 เนาะ4224 1441 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 53 56 58 59 90 92 93 96 98 569 926 693 582 จับคู่ก็5885 6996 5665 6886 8998 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อทั้งสองแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ